สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 31 นะครับพฤษภานะฮะ วันนี้ฮะเรื่องของ เรื่องงามยามดีฮะไม่มีครับแต่เดี๋ยวของเดือนหน้านะฮะก็คือเดือน มิถุนายนนะครับน่าจะลงไปแล้วนะก็ลองไปดูนะครับทีนี้ฮะ วันนี้เรื่องงามยามดีไม่มีเพียงแต่ว่าเป็นวันที่ ดีในมุม กลางๆมันก็เรียกว่า พอใช้ได้ถ้าใครที่จำเป็น ที่จะทำอะไรพิเศษนะฮะ บางคนเพื่อนๆคิดดูดีว่า จะยื่นจดหมายสมัครงานก็คือจะ ส่ง ทางโซเชียลนะฮะส่งไปที่บริษัทก็ สมัยก่อนก็มีคนมาถามนะจะส่งวันไหนดีนะครับ คือเอาฤกษ์แบบดีๆเลยนะฮะบางทีฤกษ์ดีๆเลยเนี่ย มันถึง2 สัปดาห์นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้า ถามลักษณะนี้ผมก็เลยต้องจริงๆเวลาการส่งพวกจดหมายด้วยนะฮะถ้าส่งไวมันก็ดีนะถูกไหมเพราะมันก็เป็นโอกาสของเรานะฮะ แต่ถ้าดูโดยรวมณปัจจุบันนี้หรือท่านณวันนี้นะครับ มันเป็นไม่มีฤกษ์มงคลแบบพิเศษ แต่มันสามารถใช้ โดยทั่วไป ถ้ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตนะฮะ ก็สามารถใช้ได้นะครับเห็นไหมมันมีเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นครับ จังหวะดาวนะฮะถ้าเป็นไปได้ให้รู้ว่า ช่วงนี้นะครับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ใน ตำแหน่งเกษตราธิบดี ถือว่าพระจันทร์มาสวยนะ พระจันทร์มารูปนี้นะครับมันเด่นเรื่องของครอบครัวนะพระจันทร์อยู่ในตำแหน่งครอบครัว ฉะนั้นมันก็จะมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัวนะฮะ หรือที่เกี่ยวกับบ้านนะฮะ เคลียร์บ้านจัดบ้านทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านดีมาก ปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะฮะ เปลี่ยนน้ำหรือว่าจะปัดกวาดเช็ดถูห้องพระหิ้งพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีมากนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะ หรือว่า มีกิจกรรมทำอะไรเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะ ไปไหนมาไหนนะฮะจะเดินทางอะไรก็ตามก็ดีมากเช่นเดียวกันนะครับนี่ไหม อะไรที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัว อะไรที่เกี่ยวข้องนะฮะกับเรื่องของบ้านอาคารนะครับซื้อแล้วก็ซื้อของเข้าบ้านก็ได้นะครับ ซื้อของบ้านไม่ใช่พวกกะปิน้ำปลานะฮะดีจะซื้อของที่มันจะพอจะมีราคานะฮะ อะไรที่มันพอจะมีราคาเข้าบ้านนะฮะบางคนจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือบางคนจะซื้อทีวีนะครับก็สามารถซื้อได้นะฮะ อะไรอย่างนี้นะครับเรียกว่ามันพอจะใช้ กิจกรรมทำอะไรเกี่ยวข้องกับบ้านคนในครอบครัวเคลียร์จัดการโดยรวมได้นะครับ โอเคนะเผื่อว่าเพื่อนมี อะไรในใจนะครับหรือจะเอ่ยปากขอให้ใครช่วยเหลือ เอ่ยปากอ้อนวอนอะไรใครโอเคก็มีเกณฑ์สำเร็จครับทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาคารสถานที่ดีแล้วก็ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานมงคล งาน เรียกว่าศาสนานะครับจะดีเป็นพิเศษนะฮะโอเคนะครับ มาดูต่อมาครับเรื่องของเลขและสีมงคลครับมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือเลข0นะครับเริ่มที่0นะ เลขต่อมาครับที่ดีพิเศษนะฮะ คือเลข2นะฮะ0 2 6 5นะครับแล้วก็ เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกนะฮะคือเลข4นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะครับ สีต่อมาคือสีขาวนะฮะ สีต่อมาครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือสีฟ้านะครับ แล้วก็สีสุดท้าย ที่ดีพิเศษฮะคือสีส้มนะฮะส่วนสีที่ เลี่ยงๆหรือบ้างไม่ค่อยใช้นะครับก็คือ สีเขียวนะครับโอเคนะฮะ ซ้ายขวานี้เลือกซ้ายบนนะฮะโอเคนะครับถ้าใครที่ จำเป็นต้องเลือกนะครับมุมซ้ายขวาก็เลือกซ้ายบนนะครับ เพื่อนๆสังเกตไหมช่วงนี้นะ มันมีอาหารเมนูหนึ่งนะฮะที่ มันดังกันนะ คือมันเริ่มเมนูเนี้ยมันเริ่มแทรกเข้าไป ยังร้านค้าต่างๆนะครับที่ เยอะขึ้นนะ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะครับ <laughs> เห็นเยอะนะฮะกับก๋วยเตี๋ยวคั่วนะ สังเกตตรงไหนไหมฮะคือสมัยก่อนเนี่ย เวลาไปทานร้านอาหารต่างๆนะฮะ บาง <clears throat> ทีผมก็มีร้านประจำของเรานะ แล้วก็ดูตามร้านทั่วไปปกตินะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวคลุกอย่าง3อย่างฮะก๋วยเตี๋ยวคั่วก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกก๋วยเตี๋ยวคลุกนะฮะ3อย่าง ปกติไม่เคยมีเมนูเหล่านี้นะครับ แต่ ช่วงหลังไปร้านนี้มี อะไรสักอย่างนะฮะ คั่วคลุกนะฮะแล้วก็ไก่ฉีก แทรกมานะครับบางทีแทรก3อันเลยบางทีแทรกอันนึงหรือ2เมนูนะฮะ แล้วก็ไปร้านต่างๆที่เราเคยทานนะครับ มันก็มี3อันเนี้ยแทรกมาเรื่อยๆนะให้ดูนะเพื่อนๆรู้สึกไหมผมว่าก๋วยเตี๋ยว คั่วก๋วยเตี๋ยวคลุกก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกนะ ไป บางทีร้าน ส้มตำนะฮะก็มีก๋วยเตี๋ยว คลุกนะฮะแทรกมาด้วยนะครับไม่เคยจากไม่เคยมีมาก่อน ก็มี จะเป็นร้านใหญ่ร้านเล็กร้านทั่วไปนะฮะ นี่มีเราเล่าให้ฟังนะฮะว่า เหมือนคนชอบทานกันเนาะหรือว่าปริมาณความชอบนะครับมันสูงขึ้นเนาะคั่วคลุกและไก่ฉีกนะฮะ คนเป็นเส้นหมี่นะกุ๊กกุ๊กนะฮะอะไรอร่อยดีนะฮะ โอเคนะครับเล่าให้ฟังนะครับอ๋อมีคลิปนะฮะเพื่อนๆฮะทักทายยามเช้านะครับนี่ผมลงเมื่อวันที่26นู่นนะ26ที่ผ่านมานะครับมันมีเรื่องหนึ่งคือ ชีวิตเรากำลังเปลี่ยนอย่างเงียบๆด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์นะฮะ ดาวเสาร์เนี่ย ผมจะให้เราเห็นภาพนะฮะ ถ้าป่วยไม่สบายแบบราหูนะฮะ มันก็จะแบบป่วยอยู่ๆก็เป็นหวัดฟืดเลยนะ ราหูมันธาตุลมนะฮะมันจะรวดเร็วว่องไวถูกไหมฮะ อยู่ๆแบบ ไป เดินทางนะฮะคือรถไฟคือรถเมล์นะฮะ อยู่ๆกลับมาบ้านนะครับน้ำหูน้ำตาไหลนะฮะ น้ำมูกยืดนะฮะเรียกว่าป่วยอย่างไวนะฮะเนกราหูนะ แต่เราเสาร์มันคืออะไรไหมฮะป่วยแบบเสาเนี่ย คือป่วยแบบ ค่อยๆเป็นแทรกซึมมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะเอากลายเป็น เหมือนกับ ตัวค่อยๆร้อนเรื่อยๆตอนคืนก็มีไข้นะฮะหรือเป็นโรค เรื้อรังนะครับนี่ไหมดาวเสาร์คือ มันมาเงียบๆแต่อย่าเผลอปุ๊บโอ้โหมันเล่นเราหนักนะครับนี่ฮะ หรือแม้แต่ครับเรื่องของอันนี้ผมก็เลยเอามาจูงนะครับมาให้เห็นว่า ดึงมาเห็นว่าถ้าในช่วงนี้ดาวเสาร์เขาย้ายแล้วถูกไหมฮะ ชีวิตคนจะเปลี่ยนแบบเงียบๆนะฮะโดยที่ไม่รู้ตัว เช่นอะไรไหมฮะ ช่วงนี้นะครับ มีเกณฑ์บางคนอยากเปลี่ยนงานนะฮะโดยที่ไม่รู้ตัวปกติก็อยู่ที่เดิมมานาน อยู่ก็เปลี่ยนงานนะครับใช้เวลาคิดนานอยู่อ่ะถึงเวลาเปลี่ยนพอดี หรือบางคนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะฮะ ก็คิดไว้แล้วนะครับกว่าว่าจะโยกย้ายอะไรก็ตามอยู่ๆมันก็มาลงล็อกนะครับในช่วงเดือนนี้ นะหรือเดือน2เดือนนี้พอดีนะครับ คือบางทีอาจจะเตรียมการหรือไม่เตรียมการ แต่อยู่ชีวิตเราก็เอาปรับเปลี่ยนมายังไงไม่รู้ฮะตั้งแต่ต้นปีมาหรือถึงปัจจุบันนะครับณปัจจุบันอยู่ๆเอ้า บางคน มีเรื่องของเปลี่ยนครอบครัวบางคนมีเรื่องของการเปลี่ยน งานหรืองานอดิเรกหรืองานประจำ บางคนเปลี่ยนในเรื่องของคู่ครองคนรักหรือว่าที่อยู่อาศัย เนี่ยครับ หรือบางคน อยู่ๆก็ป่วยเป็นโรคนะครับโรค เหมือนกับโรคเรื้อรังนะฮะ แพ้นู่นแพ้นี่เพื่อนๆเป็นไงไหมนะครับ เดี๋ยวแพ้นู่นแพ้นี่นะครับจากไม่เคยแพ้ก็มาแพ้นะฮะ แต่มันก็อยู่กับเราแต่มันก็แก้ให้หายขาดก็ยาก นี่ฮะเรียกว่าบางทีอิทธิพลนะครับผมก็ยกตัวอย่าง ว่าดาวเสาร์ ถ้าเขาจะปรับเปลี่ยน เขาจะปรับเปลี่ยนทีละนิดทีละหน่อยทีละน้อย โดยที่เราไม่รู้ตัว หรืออาจจะค่อนข้างรู้ตัวแต่มันไม่กระตกกระตากนะฮะ เหมือนถ้าเป็นดาวราหูเนี่ยเปลี่ยนราหูเล่นงานนะฮะ เปลี่ยนทีแบบตกงานนะครับอยู่ๆเอาพรุ่งนี้บริษัทปิดประตูนะฮะปิดตกงานเนี่ยครับนี่ก็เรียกว่ามาเร็วไปเร็วนะฮะแต่ดาวเสาร์ค่อยๆแทรกซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ยังทำงานอยู่ยังดีอยู่ แต่ก็ดูคนส่วนนี้แผนกนี้ออกไปหัวหน้าคนนี้ออกไป ยุบแผนกบริษัท จนอยู่ๆนะฮะหรือทางแคบลงนิดเดียวนะฮะชีวิตเราอยู่ก็เปลี่ยนนะครับเนี่ยฮะฉะนั้น ช่วงนี้อิทธิพลดาวเสาร์เยอะนะฮะ อิทธิพลของราหูเขาเล่นงานคนไปแล้วเปลี่ยนแบบฉับพลันนะฮะกันหลายคนแล้วนะในช่วงนี้แต่ถ้าใครที่ค่อยๆ เริ่มกลิ่นไม่ค่อยดีในเรื่องบริษัท เริ่ม ลดคนงาน เริ่มเงินออกช้านี่เห็นไหม ฉะนั้นถ้าใครที่กำลังเกิด เหตุการณ์ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของชีวิตประจำวันนะฮะ มันเริ่มกลิ่นไม่ดีนะฮะ ให้รู้ว่า บางทีเรากำลังเจออิทธิพลของดาวเสาร์ แล้วถึงจุดหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนปุ๊บไปเลยนะครับ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะฮะ ถ้าสังเกตตัวดีๆเราจะรู้ว่าวิถีชีวิตจากนี้ไปนะครับถ้ามันกำลังไม่ค่อยดีไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี มันจะแบบดีขึ้นยากนะมันก็จะค่อยๆ จบเพื่อ แตกหน่อแตกกอใหม่ เหมือนกับต้นไม้ที่ค่อยๆเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงนะครับ แล้วจนวันหนึ่งก็ยืนต้นตายเขาก็ถอนรากแล้วก็ปลูกต้นใหม่ก็กลายเป็นได้งานใหม่ได้อะไรใหม่ๆนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น กับใครหลายหลายราศีนะก็เล่าให้ฟังครับเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกในเรื่องนี้ว่ามันราศีอะไร และให้สังเกตเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอะไรยังไงนะอันนี้เรา พูดเกริ่นคร่าวๆไว้ก่อนว่าถ้าใครรู้สึกว่าบางอย่างมันกลิ่นแปลกๆสถานการณ์แปลกๆให้รู้ว่าลองมองช่องทางเส้นทางอื่นไว้ด้วยนะครับโอเคฮะ ก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา จะคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์ครับตามสะดวกครับเพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ปลอดภัยของทุกท่านนะฮะทำอะไรก็ได้ตามสะดวกนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามา support เรื่องของการเป็น member นะครับ โชคดีดูดวง12ราศีครับ ชาวกรกฎสิงห์กันย์ฮะเริ่มที่กรกฎนะครับ วันนี้นะฮะมุมดาวต้องเรียกว่าโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับถือว่าเพื่อนมีไอเดียนะฮะอยากทำอะไรส่วนตัวพิเศษก็ทำได้ทำ เคลียร์ได้เคลียร์แก้ได้แก้วันนี้เป็นวันที่เหมาะกับการทำอะไรหลากหลายอย่างเพราะว่าดาวประจำตัวของเราคือดาวพระจันทร์ โคจรเด่นฮะเป็นเกษตราธิบดี อยู่คู่กับทั้งดาวอังคารดาวพระเกตุโอ้โหช่วงนี้ มีอะไรให้ทำเรียกว่า สมองความคิดไอเดีย มีกิจกรรมเพียบเลยนะ อันนี้คือโดยรวมฮะของคนราศีกรกฎคืออยากทำนู่นอยากไปนี่มีโปรแกรมนั่นนัดหมายโน้ตอะไรเงี้ยนะครับ คือช่วงนี้มัน มีวิธีหรือมีวิถีที่จะต้องไปหรือทำ ผลงานหรือสิ่งที่ทำวันนี้ ก็ถือว่าน่าพอใจนะฮะ เผื่อว่าถ้าใครทำงานโอเคผลงานถือว่าน่าพอใจถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานวันนี้มีการเดินทาง มีเกณฑ์การพบปะผู้คนมีเกณฑ์เรื่องของการได้ซื้อของถูกใจ หรือเป็นช่วงของการ เรียกว่า entertain ส่วนตัวนะฮะเผื่อมีอะไรที่อยากทำทำอยากไปไปอยากเคลียร์เคลียร์อยากแก้แก้ โดยรวมจังหวะดาวถือว่าน่าพอใจกันนะครับในสิ่งที่ทำผลลัพธ์ที่ทำ ในทุกๆสิ่งวันนี้นะครับอุปสรรคมาตามปกตินะ ไม่ใช่มีแต่ว่าไม่ซีเรียส เรื่องของเงินทองช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องเรื่องการเรียกว่าซื้อของสำคัญ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการนัดหมายนะครับและมันมีดวงเกียนเรียกว่าซื้อของให้กับคนที่รักหรือว่า ให้กับคนในบ้านหรือครอบครัวนะครับหลักๆเลยเนี่ยสังเกตไหมว่ามันคือ กิจกรรมรอบตัวทั้งเลยนะฮะ ทั้ง ครอบครัว เพื่อนฝูง บ้านกินเนี่ย <laughs> อยู่แถวๆนี้นะฮะ ความรักทั้งโสดและไม่โสดความรักวันนี้เป็นวันที่เหมาะ กับการทำเรื่องสำคัญ ใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อน กังวลไม่สบายใจ อึดอัดเครียดหรือมีเรื่องอะไรก็ตาม ก็จะมีตัวช่วยเข้ามานะครับเรียกว่าทั้งโสดและไม่โสดนะฮะ ปัญหาต่างๆเรื่องความรักคู่ครองไม่ซีเรียสไม่มีอะไรที่น่ากังวลเพียงแต่ว่าช่วงนี้ ระวังนิดนึงครับ มันมี เรื่องคนใหม่ๆเข้ามาให้ต้องระวังหรือว่าระวังกายใจของตัวเราเองด้วยนะครับช่วงนี้อย่าเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟนะ ช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพร่างกายนะฮะ จุดเสียนั่นท้องนะครับลมกดแก๊สเยอะโอ้โหช่วงนี้เหมือนกับทาน อาหารไม่ตรงเวลาบ้างคือปัญหาโรคภัยที่เกี่ยวกับอาหารการกินเริ่มมาต้องระวังท่านนี้วัยสวก็อาหารการกินกันนะฮะ ท้องผูกท้องเสียกรดไหลย้อนช่วงนี้เป็นกันเยอะนะ save เรื่องร่างกายดีๆนะฮะเป็นกันเยอะมาก แล้วก็ประการต่อมาครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เป็นดวงที่เขาเติมพลังใจให้เรา เผื่อเพื่อนๆมีอะไรที่ต้องทำต้องเคลียร์หรือว่า พอจะใช้ลูกหลานนะครับมาช่วยบางอย่างได้โอเคให้ช่วยแต่บางทีเรายังลูกยังน้อยนะฮะก็ไม่เป็นไรเพราะว่าช่วงนี้ ดาวมันเสริมกันนะฮะมีอะไรพึ่งพาไหว้วานให้ช่วยแต่ต้องระวังเขาป่วยก็ไม่สบายนะ คอยจับสังเกตเขาด้วยนะฮะ เสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นทูโทน2สีฮะโงเ่เฮงเด่นใบหน้า เน้นไปความสว่างสะอาดสบายตาเปิดหน้าผากร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจวันนี้ดาวแห่งความคืบหน้า ในภารกิจที่ทำเป็นอย่างดี ก็แปลว่าผลลัพธ์ต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆถือว่าน่าพอใจ ถ้าเดินทางเผื่อเวลานิดนึงครับระวัง รถเสียรถติดรถคันหน้ามีปัญหาหรือฝนตกคือน้ำท่วมขังอะไรก็ตามในช่วงนี้มันจะเป็นอุปสรรคนะฮะไปไหนก็เผื่อเวลาโอเคครับ ต่อมาครับชาวราศีสิงห์กิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้งานนะหรือภารกิจต่างๆมีความคืบหน้า การเจรจาการติดต่อการต่อรอง การซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องการจัดการ ผลลัพธ์ผลงานต่างๆถือว่าน่าพอใจ บางทีนะฮะช่วงนี้นะครับ มันมีดวงถ้าใครที่มีเรื่องทุกข์กังวลร้อนใจ มีทางแก้ทางออกเสมอนะครับวันนี้อย่างหนึ่งที่เพื่อนๆจะเจอคือการเปลี่ยนแผน อาจจะมีการเปลี่ยนแผนการนัดหมายฉับพลันเปลี่ยนแผนงานฉับพลัน หรือเปลี่ยนแผนเดินทางฉับพลันอะไรก็ตามนะครับคือมันจะเป็นเรื่องการปรับเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับแต่ไม่เป็นไรดูโดยรวมแล้ว ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายนะครับจังหวะดาว ภาพรวมนะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆโดยรวมถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี ในเรื่องผลงานหรือผลลัพธ์ต่างๆที่ทำนะฮะ จะเดินทางจะทำงานอะไรก็ตามหรือจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถือว่าน่าพอใจทั้งสิ้นนะครับ มุมดาวอย่างหนึ่งที่ ต้องเตือนคือเรื่องของค่าใช้จ่ายช่วงนี้มีค่าใช้จ่าย ปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามา ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนี่นะฮะ ช่วงนี้มันมีบางอย่างที่ไม่คิดว่าจะ ใช้หรือจ่ายหรือซื้อก็ต้องหมุนใช้จ่ายซื้อเฉยเลยนะฮะนี่ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะฮะ ต่อมาครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ระยะนี้นะ เรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้โหคนโสดนี่แบบเสน่ห์แรงนะฮะ ระวังมีคนใหม่ๆเข้ามาหรือบางที คนที่คุยอยู่นะฮะเขาอาจจะ มีธุระนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งคาดคั้นบางที จะวันหยุดต้องเจอกันอะไรคือบางทีมันไม่ได้นะครับแปลว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องความรักแล้วกันนะ มันเป็นยังไงก็ค่อยว่ากัน แค่วันเดียวนะครับโอเคครับต่อมา คนที่มีคู่มีแฟนครับช่วงนี้ดาวความรักเด่น มีเรื่องต้องทำต้องเคลียร์ต้องแก้ต้อง จัดการผลลัพธ์ต่างๆ เป็นไปได้ด้วยดีนะฮะ สิ่งที่ทำหรือหวังตั้งใจนะครับช่วงนี้พอจะไหว้วานให้ช่วย หรือว่าให้ทำอะไรก็ตามก็ประสบผลสำเร็จเป็นพิเศษนะครับจังหวะดาวไม่เสีย มันนิวดาวอย่างครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ถ้าใครที่แบบมีเรื่องกังวลหรือมีความทุกข์สิ่งใดก็ตาม เดี๋ยวใช้เวลานิดนึงในการแก้นะครับทุกเรื่องนะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าเป็นเงินงานความรักนะฮะ จะใช้เวลาแก้นานกว่าปกตินิดนึง ซึ่งถ้าใครใจร้อน ก็จะ อารมณ์เสียนะครับฉะนั้นวันนี้ทุกเรื่อง ก็ให้ใจเย็นๆค่อยๆแก้ค่อยๆเคลียร์ไปทีเรื่อง ต่อมาครับดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะร้อนในปวดหัวเจ็บคอในไวซอครับ วิงเวียนศีรษะคันตามเนื้อตัว ระวังกรดไหลย้อนอาหารการกินทำให้ป่วยอีกแล้วนะครับต้องระวังนะฮะ ต่อมาครับดวงดาวช่วงนี้นะ ในเรื่องของ สุขภาพร่างกายอย่างหนึ่งฮะระวังคนใกล้ตัวป่วยให้ไม่สบายด้วยนะฮะ ต่อมามุมดาวเสื้อผ้า เสน่ห์นะฮะเซนเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าแบบจัดเต็มได้หรือแต่งหน้าแบบเข้มๆได้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เป็นกำลังใจให้กับเราเป็นอย่างดี ช่วงนี้อยู่ใกล้ชิดหรือคุยแล้วมีความสุขมีพลังนะฮะแต่ต้องเตือนเขาหน่อยระวังเขาป่วยเขาไม่สบายหรือมีปัญหา ทางอารมณ์นะฮะช่วงนี้ต้องพยายามให้ประคับประคองอย่าให้โมโหนะหรืออย่าให้แบบมีอารมณ์เสียนะครับ ต่อมาครับ ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือสำเร็จแล้วก็โดยรวมภาพรวม วันนี้ มีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อย แต่เดี๋ยวก็เคลียร์แก้ปัญหาได้ทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องงานผลลัพธ์ต่างๆเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตามผลลัพธ์ต่างๆ ถือว่าน่าพอใจนะครับเผื่อเวลาเรื่องของการเดินทางนิดนะครับ ต่อมาชาวราศีกันย์ครับ กิจกรรมภารกิจสำคัญ ดาวการงานเด่นการแก้ปัญหาดีการจัดการเรื่องยากๆได้ง่าย อะไรที่ทำหรือทุกข์วิตกกังวลนะฮะหรือไม่สบายใจเดี๋ยวจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา บางทีเพื่อนๆครับช่วงนี้นะ มันมีดาวแห่งการแก้ปัญหา หรือว่ามีปัญหาอะไรก็ตามจะมีตัวช่วยหรือแก้ปัญหาด้วยตัวเอง หรือวิธีที่ทำนะฮะวิธีที่คิดวิธีที่เดินการเรื่องต่างๆนานา ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีวันนี้ดาวพระจันทร์หรือคือดาวโชคลาภ โคจรเด่น แปลว่ามีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภหรือคุยงานสำเร็จ แก้ปัญหายากๆได้ง่ายมีคน พาไปเที่ยวพาไปทานหรือมีการนัดหมายนะฮะหรือบางทีในช่วงนี้นะครับ มุมดาวเป็น ช่วงการทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับครอบครัว ก็น่าจะมี กิจกรรมทำนู่นทำนี่อะไรเกี่ยวกับครอบครัวนะ มุมดาวอย่างหนึ่งที่ต้องเตือนคือเรื่องของ ใครที่มีเรื่องเดือดร้อนทุกข์กังวลไม่สบายใจ ช่วงนี้ครับจะมีทางแก้ทางออกมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาผมดูอย่างครับว่า ถ้าเป็นไปได้เรื่องของเงินทองนะครับ ระวังปัญหาเรื่องของ ค่าใช้จ่ายครอบครัวและการเดินทางแล้วก็ข้าวของใช้บางอย่างช่วงนี้มันเสียหายแตกหักร้าวพังค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้ที่ต้องซ่อมหรือซื้อใหม่เข้ามานะครับหรือของบางอย่างในบ้านหมด แล้วหมดพร้อมๆกันซะด้วยนะฮะ บางอย่างหมดไม่ค่อยแบบทยอยหมดอะมันจะหมดพร้อมๆกัน ว่าใช้เงินทีมก็ใช้มันตุ่มหนึ่งนะครับต่อมา ช่วงนี้ระวังอย่างนึงคือ คนป่วยไม่สบายจะอยู่ใกล้เราหรือเราป่วยตาม ฉะนั้นสุขภาพร่างกายระวังติดเชื้อง่าย ลองเป็นหวัดเป็นไข้ ระบบทางเดินหายใจมีปัญหามีเสมหะ ในใบซอครับ อาการปวดหลังคอบ่าไหล่ระวังกรดไหลย้อนนะฮะช่วงนี้ร่างกายไม่ค่อยสบายตัวระวังอาหารเป็นพิษ ระวังป่วยเพราะอาหารดูแลเรื่องอาหารการกินดีๆครับ แล้วก็ ความรัก ทั้งโสดและไม่โสดช่วงนี้ยังพอเกื้อกูลกันได้นะฮะแต่ต้องระวังเรื่องบุคคลที่3อาจจะมีใครเข้ามาทางเราใครเข้ามาทางแฟนเรา อันนี้ก็อยู่ที่ว่าความมั่นคงของแต่ละคนนะ เรื่องของลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงนี่คือพลังงานที่พิเศษ ช่วงนี้อยู่ใกล้เรานะครับหรือมีพลังงานพิเศษกัน คุยช่วยเหลือดูแลหรือว่าทำอะไรก็ตาม มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ใครก็ตามมีดวงถ้าจะเรียกว่า ผมบอกนะฮะช่วงนี้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ถ้าเขามีโอกาสอะไรใหม่ๆมาให้เราสนับสนุนส่งเสริมเผื่อเขามีอะไรมาถามเรา มาชวน หรือมีใครมาท้าทามอะไรเขานะฮะ เรายุ บางอย่างที่มันเรื่องดีๆนะ ให้เขาเปิดโลกให้เขา ปีกแข็งก็คือให้เขาทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติม ให้มันแบบเติบโตขึ้นกว่าเดิมนะฮะโอเคนะครับ ต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆ ใบหน้าสะอาดสว่างสบายตา กิจกรรมสำคัญช่วงนี้ มันมีดวง ถ้าเป็นไปได้นะฮะ ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะครับมีดวงป่วยไม่สบายหรือข้าวของใช้ บางอย่างสูญหายเสียหายแตกหักร้าวพังนะครับต้องซ่อมอะไรพวกนี้ต้องระวังนะฮะ โอเคนะ มาดูต่อครับ ระยะนี้ครับ พอเรานึกถึง ในช่วงเวลาดังกล่าวนะฮะช่วงนี้นะฮะ ไม่มีดวงเกี่ยวกับโชคฟุกนะฮะอาจจะมีอะไรที่แบบพิเศษเข้ามาให้ชื่นใจ หรือมีเรื่องให้เราใจฟูนะครับโอเคนะฮะนี่คือเรื่องราวต่างๆแต่อย่าลืมฮะเสื้อผ้าคิดอะไรไม่ออกให้ใช้สีมงคลไปเลยนะ หรือว่าใบหน้าเน้นหน้าสว่าง เอาไว้นะครับสว่างสะอาดสบายตานะครับโอเคฮะหลายอย่างวันนี้ โดยรวมมันก็ดูยุ่งๆหน่อยนะสังเกตดีๆแต่ผลลัพธ์ต่างๆก็ถือว่าน่าพอใจครับโชคดีครับสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ